เดินเลย ไหนสมบัติไว้แก
อยู่ข้างในนะ
ก็พาไปดิวะเร็ว
วิสัย เดี๋ยวคุณไปช่วยพ่อใหญ่แสนนะ ส่วนผมกับดาโก้จะไปช่วยสายลัก
ครับ คุณรีบหนีไปแล้ว
ไม่
ไม่ต้องตามไป พวกเขามากันแล้ว พวกนาคจำแรง ที่แผ่นดินไหวเมื่อกี้เนี่ย เพราะพวกเขามาเปลี่ยนกันที่นี่ ตามเข้ามา
ไพลิน ฉันว่า ไพลิน
คุณ
วาระแห่งบุญมาถึงแล้ว
หมายถึงอะไรล่ะครับ
15 ค่ำเดือน 11 นี้พระพุทธเจ้าเปิดโลกแล้ว วันที่พวกเรารอคอย เพราะการบำเพ็ญสมาธิในคืนนี้ จะส่งผลบุญให้พวกเรา มีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์อย่างท่านบ้าง
สาธุในบุญค่ะ ในระหว่างที่พวกเขาทำสมาธิ พวกเราต้องคอยระวังภัย เพราะทุกครั้งพวกภูพยัคฆ์จะมาคอยขัดขวางเสมอ
ผมจะทำหน้าที่ ไวยาวัจกรให้ดีที่สุดครับ
คุณเดฟคะ ไพลินหายตัวไปค่ะ
ไพลิน
ที่มีวันนี้ก็เพราะเมื่อวานกรรมใดทำไว้ย่อมได้รับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ